เอาไหมเอาไหมเร็วมา
ตก
พี่ลูกหลานคนหูสบายดีป่าลุง
หันหน้าไป
มื้อนี้มาหาเด็กๆมื้อนี้ หลังจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเอาควายงัวเข้าห่มแล้วแล้วก็มาหาเด็กๆ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีดีลูก สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเด้อลูกสบายดีป้าลุงก่อน
นั่งปั้นแขกแท้นะ เจ้านะนั่งปั้นแขก
แล้ว แล้วนางพันเขต
หามเรียกว่าให้บ่ลุงมาดูหน้านะ
น้ำ
งามอะไรหน้านะ
โอ้เอามา
จ้ะ อยากเสร็จ เย็นนี้ <laughs> เย็นนี่อย่าคือมันว่าไว้เนาะเย็นนี่
เอามา
เห็นได้เห็นได้ จ้าก่อน
พูดจ้าแม่มังอ่อนพูดจ้าแม่มังอ่อนพูด
ประเทศเบิ่งอยู่แล้วนี่นะ ประเทศคือเนาะได้นี่ เต้
เอา
พาอยากได้ยังซะ
อยากปิดเองจะทำไมเปิดให้แล้วจะปิดเอง
โอ้ยมาเถอะเฮ้ย
แล้วปิดมังโม่มังโม่อยู่ใช่ช่วยร้อยปิดมังโม่ดู
ปะกินมังโม่ปะ
อีร้อยอยู่ใช่ลูก
กินมังโม่ลุงปะลุงมาอยู่เหรอ
อีร้อยเด้ อีร้อยเด้ลุงบอกว่าน้อยปิดกี่เด้อมังโม่นี่
<laughs>
สุกแล้วบ่
มันบ่ได้ยินชุก มัวมันก็ไปปิดหลังของน้ำ
แล้วยองน้ำก็มี
ตัวยังสุก
ไปพี่น้องกินมังโม่คาสวน
ไอ้ลุงอยู่ไก่ คอยที่อยู่ไก่ถึกโจรเสื้อ มือล้ำมาเฮ็ดเส้นโจรกับน้องมิ้นเบิ่งว่าโจรมาหาเรือแต่คือว่าบาดนี้
อันนี้ไก่มีแต่ไก่มาจ้อหอยปิดกินแล้วมันก็กวบเนี่ย
หำ
ไปตุด <laughs> มัน
เด็กน้อยบ่จาก
เฮ้ย จะเห็นยัง
ใส่เอาหมวกนะ
พากระเทศยังเลยเอ้ย
ใส่หมวกจะไปเอาโม่ก็ได้
ท้องนะนะอย่าไปกินเด้อท้องมันแตกแล้วนะ โอ้อะเจ็บหัวก็เป็น
เอาบ่เห็นหุ่ง
เตอ
โอ้ย บ่เห็นหุ่ง
เจ๊กะก่อน
นะใส่โม่ใส่โม่
เกือบคือบ่เอาหำ มาแล้วไปละปงกันน่ะนะ
ใส่เกือบไป
จักแล้วเห็นกิ่งเดียวขนาด
เฮ็ดจริงเดียวเท่าเกือบไปเลย ไปบุกก็ยากไปที่อะไรนะ
หักของลุงเจ้าแล้วมันจ่อมาอักลายนะ
ใส่อีร้อยดิ ร้อยของร้อยอยู่ ร้อย ร้อย กินโม่เด้อ
น่ะอยากลงไปหาเขา
กินโม่เด้อ ใส่โม่นะใส่โม่นะ
ลูกหลานคนหูไปเมื่อ กินยาจากมาใหม่ปะ เร็วๆเห็นยังนะ ลอย น้อย ไป เศร้าอะไรเจ็บคอ ไปกินเถอะทีไปเมื่อแม่ไป ไปยัง
มาถ้ามันแดดมาห้ามนะ
เออเนาะลืม
เนาะ
<laughs>
มันแดดได้นี่ นี่หน่วยนี้
อืม
แล้วขอไปเอา เจ๊
<laughs>
เจ๊โอ้มือมันเหี่ยวเลย
อืม
โอ้
มันสุเหรอบ่
แล้วเนี่ย
ใช้มือมันนะ
อะไรนะ
เออหน่อยๆนะ แต่
ไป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 
หาหมากเนาะมันก็ยังจ่ออยู่ ล่างก็เด้อฮอดห่มแล้วป้องหม้อแล้วจังล่าง ขนาดมองหม้อให้เราเห็นแล้วนะ ให้พากินหมโม่แล้วก่อน
ลาทายยังไงกันเด้อยังไงล่างกันเด้อ
ล่างก่อน
ล่างก็ล่างก็ให้เอ๊ะนี่หลาย เลย ให้ใหญ่ใหญ่ลงมา
เอา
จับมาลูกเอาโทรศัพท์กดไปใส่นะ
ระวังเด้อระวัง
เอาลงไปยังโหลด
สิไปถามมันที่มันลงมาอีหยัง บอกอีบ่
อาสาย
โอ้
สิอยากจับโทรศัพท์จับ
โอ้
แดงคักนะ
แดงจะวายเลย
นั่งลง จ้าละจ้าละจ้าละ จ้าก่อนลูกจ้างาม จ้างาม เลียบังกล้อง ตาบ่ขาดสาย
ปะในทอดนางหัวนะ
โอ้ยบริมีนายเด้อเนี่ย
แสดงว่าห้องพ่อมึงน่ะโชคร้ายครับ
อืม
ห้องพ่อมึงกินนะ
มีอยู่เอามีก็ได้ ทางตัดเนาะ
พายเออ พายหมอหน่อย
ไม่เห็นดีมั้งนะครับ
ร้อยเมื่อกี้ของโมไปร้อย
อ่าแต่เออเอื่อย
บอกอีกแล้วนะ
เดือดร้อยมาแล้ว
มามันก็หักมันก็หกนำนำ มาใส่ตู้เย็นมาให้ลุงเนี่ยเด้อลอยนี่
อ่า
มาดน่ะมันหลายบ่
อย่าไปแวะทุกที่ด้วยยังรันตอมนะมันเห็นบอกมันอยากสุเลยค่ะ
สู้ได้เนี่ย เด้อพี่น้องมาเด้อ
เจ้างงเลยบอกแบบซี่
โม
บอกเน่ามึงเอ้ย
กินแตงโมหวานน้ำกันเด้อพี่น้อง
อย่าจะรักนะ
อย่าเอาเลยเลย เอาของเจ้านี่
สะเขา
แซ่บแต่ในหลายอยู่นี่เนาะ
อยากสู้เลย
อยากสุได้เลยเนี่ย ชุกโพดเลยเนี่ย เด้อพี่น้องเอ้ย
ดูหอ3 เดือนเนาะ
บ่หอดแล้ว
มือก็40 วัน
40 กว่าวัน
อืม
โม 40 วัน
มันนี่คงเป็นเรือ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมนะ
ของแท้ของแท้ มึงได้ท้องนะ
มึงในท้องเราทำตะพาม
สัมภาษณ์สุกๆแล้วนะ
บ่พอแล้ว
เอาเบิดก่อนเอาเบิดนะมึงทำน่ะ
ให้บ่จักคำของมึงอ่ะ ให้
เวลาผูกมือเห็น ปลูกมังโง่ได้นะ นี่นะมันปลูกในกระถาง เอาที่ดินใส่นะจ๊ะเอาน้ำพุด
เอื้อย
น้อย
มันน้อยน่าจะไปเอากี่ดินใจปลูกเป็นนะ
มันบ่เมื่อเลย
ลอยมานี่ก่อน บริเจมแห้งบ่คอนะ เมื่อกินยาก่อนลูก
หมดเลย
ทำไมบางอ่อนเนี่ย
บ่มา
เขาลืมมา มากินด้วย มากินมันปังลูก
บ่ได้ไร
ให้บ่เมื่อน่ะไปหาหมอกับพ่อศิล
อืม
เลือกเอา
คอยพ่อศิลพาออกแล้วนี่ เนี่ย เมื่ออยู่อ่ะ อยากไปหาหมอ
ก็บ่เอาแบบนี้นะ
นะ
เหงาอีแล้วหมอเอื้อมเลย นอนดึกอีแล้ว
เออ
8 โมงไปลงไป
ไอ้คันเอื้อยเมื่อนะ
ฮะ
หรือว่าเอื้อย
กันอยู่
เรืออยู่เลย
อยู่
กับเอื้อยนะ
อ๋อ
เด่นเนี่ย
คันเอื้อย
ชุดเดียวกับ8 โมงครึ่ง
คันเอื้อยเมื่อเด้รับเอาไว้
มันนอนมืดเลยเถื่อ
เดี๋ยวนี้ได้
นอนมืดเลยเถื่อ7 โมงกว่ามันก็ละ
อืม
อันนี้แกงเอื้อย
หวานอยู่เนี่ยนี่ มื้อน่ะจะค่อยปิดขึ้นมาน่ะบ่หวานนะ
นั่งแรกกับบ่คักนี่
เรือนหมาน้อยมันบ่หวานหมดเลย
ใช่
มือเรือโจรเอาฮะ
เผ็ดอยู่เพิ่นว่าบ่หวานคอยเรามันหวานอยู่หมังโม
หวานน่ะนี่เขาทำนี่นะหวานนี่นะ
เออ กูบอกให้หมังโมซื้อไปแล้วเนาะ โมซื้อเข้าไป นะ โมเฮาเลยบ่ได้ใจยัง
น้ำคอยมือน่ะมันบ่หวานเรือมันหมากน้อยมันบ่หวานไปแล้ว
ว่าก็มักน้อยก็ยังหวาน ยังกว่านี้แม่ไล่ออกก่อนลูก
ใช้เอื้อยนะ บ่ได้มาใช่บ่
เอาแม่นี่
มากินบักโมนี่แล้วพักกันมากินบักโมเร็ว มาไปสองนะ
ถูกแล้ว
มา
ถูกแล้ว
ลูกมือพายุเขาเลย
เดี๋ยวนี้ ดีแล้วค่ะ
แต่มันนี้ฮอตที่สองจ้ะ
เตรียมลูกกาแล้วค่ะ
ว่ามันสิบ่แห้งบ่จากมือว่าเป็น10 มื้อ
เนาะ สีดำหน้าเลยพี่น้องบัดเนี่ย
แห้งแต่มันบ่แห้งแล้ว อย่าจับไปเรื่อยๆเลยกูฮะ
เปิดเรือไหมครับ เปิดเรือไหม
เขาจะเก็บไว้เขาจะเก็บไว้ปลูก
ในมันนะ เออมันก็ไปเพาะเด้
เอา ร้อย
อยากไปเลย
มาไปเลี้ยงงัวบ่
มันเป็นระบบกุ๊กกิ๊กอะไรที่ลงไปเลย มันอย่างหัน
นะ
โดย
มันอย่างหันกับไก่เนี่ยมันไปแล้วก็พอวันนี้
นะ นะ
โดย
นะ มันกินแล้วนะมันอาบ โห
ว่า
เกินก่อนพระอาจารย์เจ ชื่ออีสาน เซ็ต
ไปมาหน่อยเนี่ย อืม กินงอแล้วเนาะ
ฉีดแล้ว มันเป็นเที่ยว แล้วก็
กินยาบ่
มันใหญ่โพดผาย
เป็น เอาสบายเลย
เอาเพื่อนของเขาจะ
มันโดนตีนมันนะเบงอ่อง
ปลูกนะเขาเจ้าหัน
ตีนเบงอ่อง
เขาเจ้าใช้ปุ๋ยของโม่
อืม จะมาซีแซ่บบาทเลย
บ่เอาได้หรอก บ่เอา
เยี่ยม
เด้ในโป้นี่เฮ็ดแนวนี้
ขี่รถขี่ไปเหมือนก็ได้กันมึงมันน้ำมันลาย ว่าจะอีกเดียวอะไรก็เอื่อย
โอ้หนังคัตตมะก็เป็น
ใจมันแล้วบ่
ครับ หนังคัตตมะก็เป็นบ่
ไว้ให้เอื่อยกินเลยลูก ไว้ให้ย้อยกินแน่
ไปประชินตัวได้ประชินด้วยตัวได้ประชิน
สบายตัวได้ให้เอื่อยนะมันก็ถือไปให้ตัวใด
ตัวได้ไปประชินเด้
เอาตัวนั้น
ตัวได้ไปประชินเอออันนี้ให้ประดาบ่นี่ใช้ให้ประชินได้จ้ะ
เอาตัวนั้นเมียมันเพาะแล้ว กินนี่
ตัวได้ไปประชินนะ จะว่าไหม ตัวได้ไปประชินมาทำนะ ตัวไหน ฮะ
นี่ครับพอ
ตัวได้ไปประชิน
ตัวนั้นเมียให้ลุงตัวน่ะ อยู่ที่อยากกินเบิด
บ่พอแล้วพอแล้วน้ำกินแล้ว
มันก็กินข้าวอิ่มเนาะ โอ้ยบอกกินบ่ หวานนะ
มืดอยู่เนาะมันคือ
เฮ็ดออก
เดี๋ยว
ใครได้เฮ็ด
เห็ดปวกว่า
10 กว่าดอกเออ
แล้วทั้งบ้านนะเขาเจ้าก็ได้อยู่มันหักอัน
เน่า
เน่ามันอันนั้นแล้ว
มันออกลายมือเลย
มันออกลายมือแล้วทางออกบ่น้าดอกฝนบ่ตกเนาะ
เดี๋ยวหมุนออกกันได้เนาะ
มันสิออกได้แล้วมันกระแดงอยู่
แดดขนาดพี่น้องเอ้ยมาเหาะนี่เอาไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้อง
เฮ้ยมาไปเก็บเฮ้ย มันอยากกินแล้วเนี่ย
เอาไปอย่า
เนี่ยคอยไว้ดอก
มีดเอาเด้อทางหลังนะ อย่าไปง่ายไว้ได้แมงวันสิตอม
ว่าเขาปลูกนะคุณเพียง เดียวนะ
<laughs> เอาไปปลาเลยหมอถือเอาอีกในมือนะ วัตเตอร์
แซ่บบ่ เออ
มาเถอะเลย
มาให้อีร้อยกินดีกว่า ใช่ร้อยเนี่ย เอาอีร้อยมากินนะ
โอ้เอื้อยูทูบ
งามงามปันกันปันกัน
มาเอ้ย